สวัสดีครับ ผม นายณธร เกษตรวิเศษ จะมาพูดเรื่องการศึกษาการจัดการโซ่อุปทานของธุรกิจร้านสะดวกซักในเมือง กรณีศึกษากรุงเทพมหานคร เป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพครับ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ธุรกิจร้านสะดวกซัก ถือเป็นธุรกิจที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน จากข้อมูลกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ได้เปิดเผยข้อมูลแนวโน้มธุรกิจที่น่าจับตามอง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการใช้ชีวิตรูปแบบวิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal และหนึ่งในนั้นคือธุรกิจร้านสะดวกซัก ข้อมูลจากบริษัท Allianz Laundry ประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตเครื่องซักอุตสาหกรรมรายใหญ่ ได้เปิดเผยยอดจำหน่ายเครื่องซักผ้าอุตสาหกรรม ที่สามารถสร้างยอดขายในปีพ.ศ. 2565 ได้ถึง 1,000 ล้านบาท และหลาย ๆ แบรนด์ที่หันมาลงทุนในธุรกิจร้านสะดวกซัก มีจำนวนสาขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง บวกกับพื้นที่และจำนวนประชากรในกรุงเทพมหานคร ยังมีช่องว่างให้กับธุรกิจนี้ไปต่อได้ และประสบความสำเร็จ ผู้วิจัยจึงมีความสนใจที่จะทำการวิจัยในหัวข้อดังกล่าวนี้ เพื่อให้ทราบถึงแนวโน้มของธุรกิจร้านสะดวกซักในเมืองกรุงเทพมหานคร และกระบวนการจัดการโซ่อุปทานทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ เพื่อให้ผู้ประกอบการนักลงทุนและผู้ที่สนใจ สามารถนำผลการวิจัยไปใช้ในการศึกษาปรับใช้ในการดำเนินธุรกิจร้านสะดวกซัก เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้า และสร้างความพึงพอใจสูงสุดในการให้บริการ ซึ่งจะทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป วัตถุประสงค์มีดังนี้ 1. เพื่อศึกษาแนวโน้มการดำเนินธุรกิจร้านสะดวกซักในเมือง กรณีศึกษากรุงเทพมหานคร 2. เพื่อศึกษาการจัดการโซ่อุปทานธุรกิจร้านสะดวกซักในเมือง กรณีศึกษากรุงเทพมหานคร 3. เพื่อศึกษาปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินธุรกิจร้านสะดวกซักในเมือง กรณีศึกษากรุงเทพมหานคร และ 4. เพื่อวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของธุรกิจร้านสะดวกซักในเมือง กรณีศึกษากรุงเทพมหานคร ขอบเขตการวิจัย ขอบเขตด้านเวลา ผู้วิจัยใช้ระยะเวลาในการศึกษาวิจัยตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2566 รวมระยะเวลา 5 เดือน ขอบเขตด้านประชากร ประชากรในการวิจัยครั้งนี้ คือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับโซ่อุปทานร้านสะดวกซักในกรุงเทพมหานคร ได้แก่เจ้าของแบรนด์ ผู้ประกอบการ และผู้ใช้บริการ ขอบเขตด้านเนื้อหา ผู้วิจัยมุ่งศึกษาเกี่ยวกับแนวโน้มการจัดการโซ่อุปทาน สภาพแวดล้อมขององค์กร ปัญหาและอุปสรรคของธุรกิจร้านสะดวกซัก รวมถึงความต้องการใช้ ความพึงพอใจในการใช้บริการของผู้ใช้บริการร้านสะดวกซักในเมือง กรณีศึกษากรุงเทพมหานคร ประชากร และผู้ให้ข้อมูลการสัมภาษณ์เชิงลึก ผู้ให้ข้อมูลการสัมภาษณ์เชิงลึกได้แก่ เจ้าของแบรนด์ ผู้ประกอบการ และผู้ใช้บริการธุรกิจร้านสะดวกซักภายในจังหวัดกรุงเทพมหานคร ด้วยการคัดเลือกตัวอย่างตามความสะดวก โดยการใช้การสัมภาษณ์แบบกึ่งโครงสร้าง พร้อมอุปกรณ์บันทึกเสียงจำนวน 11 ท่าน แบ่งเป็นเจ้าของแบรนด์จำนวน 2 ท่าน ผู้ประกอบการจำนวน 3 ท่าน และผู้ใช้บริการจำนวน 6 ท่าน สถิติที่ใช้ในการวิจัย ในการวิจัยครั้งนี้ ผู้วิจัยได้นำข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์เชิงลึก มาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลการวิจัยเชิงคุณภาพ จากประเด็นในการสัมภาษณ์เชิงลึก 5 ประเด็นหลักได้แก่ 1. ประเด็นเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันในธุรกิจร้านสะดวกซัก 2. ประเด็นเกี่ยวกับกระบวนการจัดการโซ่อุปทาน 3. ปัญหาและอุปสรรค 4. สาเหตุที่เลือกใช้บริการร้านสะดวกซัก 5. ความตั้งใจในการใช้บริการ ซึ่งมีรูปแบบในการนำเสนอข้อมูลรหัสที่ถอดคำพูด จากการสรุปผลการสัมภาษณ์เชิงลึกของผู้ให้สัมภาษณ์เชิงลึก และทำการวิเคราะห์ SWOT Analysis เพื่อวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรค ผลการวิจัย ในประเด็นเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันในธุรกิจร้านสะดวกซักในจังหวัดกรุงเทพมหานคร พบว่าธุรกิจร้านสะดวกซักมีแนวโน้มที่จะเติบโต เพราะสามารถมีร้านสะดวกซักได้ประมาณ 3-4 พันสาขา และธุรกิจนี้ไม่เพียงแต่เติบโต แต่จะเติบโตอย่างต่อเนื่อง ผลการวิจัย ประเด็นเกี่ยวกับกระบวนการจัดการโซ่อุปทาน กระบวนการจัดการโซ่อุปทานแยกออกเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกการจัดการทางการตลาด ต้องจอดรถสะดวก มีการมองเห็นที่เด่นชัด การออกแบบดีไซน์ร้าน ตำแหน่งที่ตั้ง พื้นที่ร้านควรจะโล่ง เพดานสูง กว้าง สว่าง สถานที่ตั้งไม่ไกลจากที่พัก ง่ายต่อการเดินทาง ส่วนที่ 2 กระบวนการให้บริการ ต้องมีแม่บ้านคอยช่วยคัดผ้าให้ มีแม่บ้านคอยดูแลให้การช่วยเหลือลูกค้า พนักงานบริการดี สามารถช่วยย้ายผ้าจากถังซักน้ำไปปั่นแห้ง หรือไม่ก็พับเก็บเสื้อผ้าลูกค้าไม่ต้องมานั่งรอ ฝากผ้าแล้วตอนเย็นค่อยมารับกลับ พนักงานคอยทำความสะอาดเครื่องทุกเช้า กวาดพื้นทำความสะอาดสถานที่ทำให้รู้สึกว่าสะอาด เครื่องซักผ้าต้องใหม่ ส่วนที่ 3 ด้านการลงทุน ต้องใช้เครื่องซักอุตสาหกรรมบริษัท Alliance Laundry System เป็นของประเทศอเมริกา ถ้าจากประเทศจีนก็ไม่เอาผลการวิจัย ปัญหาหรืออุปสรรค ปัญหาหรืออุปสรรคในการดำเนินธุรกิจร้านสะดวกซักแยกเป็น 2 ส่วน ส่วนที่ควบคุมไม่ได้ได้แก่ 1. ร้านสะดวกซักยังไม่เป็นที่รู้จัก คนยังเลือกใช้ร้านสะดวกซักแบบฝาบนอยู่ 2. คู่แข่งเพิ่มสูงขึ้น และส่วนที่ควบคุมได้ได้แก่ 1. เรื่องของการแก้ไขปัญหา บางครั้งไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ทันที 2. มีการล่าช้าในบางครั้ง กรณีที่สาขามีปัญหาพร้อมๆกัน ผลการวิจัย สาเหตุที่เลือกใช้ร้านสะดวกซัก สาเหตุที่เลือกใช้ร้านสะดวกซัก เกิดจากปัจจัยความสะดวกในการใช้งาน มีเครื่องซักผ้าแต่ไม่ใช้ กับไม่มีเครื่องซักผ้า ผลการวิจัย ในเรื่องของความตั้งใจในการใช้บริการ ความตั้งใจในการใช้บริการร้านสะดวกซักแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรก คือมีร้านสะดวกซักให้เลือกเยอะ สามารถเปลี่ยนไปลองร้านใหม่ๆได้ ถ้าหากไปใช้งานแล้วร้านนั้นคนเยอะก็สามารถเปลี่ยนร้านใหม่ได้ทันที ส่วนที่ 2 คือความภักดี หากสิ่งที่ใช้อยู่มันดีอยู่แล้ว สุดท้ายก็จะกลับมาใช้สิ่งที่ดีที่ดีกว่า จะยังคงใช้ที่เดิม เพราะรู้สึกโอเคแล้วก็ใช้ร้านเดิมต่อไป รู้หรือไม่ จากการสัมภาษณ์ ผู้ใช้บริการส่วนใหญ่ใช้บริการร้านสะดวกซักสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ ผลการวิจัย การวิเคราะห์ SWOT Analysis เพื่อวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค จุดแข็ง 1. ทำเลที่ตั้ง 2. สามารถดำเนินธุรกิจได้ 24 ชั่วโมง 3. ใช้บุคลากรในการทำธุรกิจน้อย จุดอ่อน 1. ผลตอบแทนไม่แน่นอน 2. บำรุงรักษาบ่อย โอกาส 1. พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป 2. ต้นทุนธุรกิจที่ต่ำลง 3. มีประชากรมาก ข้อจำกัด 1. มีคู่แข่งที่หลากหลายในอุตสาหกรรมเดียวกัน 2. โครงสร้างค่าไฟฟ้าที่ไม่แน่นอน อภิปรายผลการวิจัย ในประเด็นของการศึกษาแนวโน้มการดำเนินธุรกิจร้านสะดวกซักในกรุงเทพมหานคร ผลการวิจัยพบว่าแนวโน้มธุรกิจร้านสะดวกซักในเมืองกรณีศึกษากรุงเทพมหานคร ในขณะนี้มีแนวโน้มที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่อง รายงานส่วนแบ่งทางการตลาดของบริษัทอลิอันซ์ ลอนดรี้ประเทศไทยจำกัด แสดงให้เห็นว่าบริษัทมีส่วนแบ่งทางการตลาดเพิ่มขึ้น และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในปีต่อๆไป สอดคล้องกับบทความของ Brand Insight ที่กล่าวว่าร้านสะดวกซักยังไม่ตัน เชื่อมี 9,000 แห่งทั่วไทยภายใน 6-7 ปีข้างหน้า อภิปรายผลการวิจัย ในเรื่องของการศึกษาการจัดการโซ่อุปทานธุรกิจร้านสะดวกซักในจังหวัดกรุงเทพมหานคร ผลการวิจัยพบว่า การจัดการกับโซ่อุปทานร้านสะดวกซักในกรุงเทพมหานครแยกออกเป็น 3 ส่วนดังนี้ ส่วนแรก การจัดการด้านการตลาดมีที่จอดรถสะดวก มีการมองเห็นเด่นชัด การออกแบบดีไซน์ร้าน ตำแหน่งที่ตั้ง พื้นที่ควรจะโล่ง เพดานสูง กว้าง สว่าง สถานที่ตั้งไม่ไกลจากที่พัก ง่ายต่อการเดินทาง สอดคล้องกับงานวิจัยของภัคพนี อินคต และสุกัญญา ด้วงฉุน ที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับการวิเคราะห์ทำเลที่ตั้งที่เหมาะสมของร้านสะดวกซื้อ กรณีศึกษาเมืองใหม่บริเวณตำบลท่าโพ ผลการวิจัยพบว่าร้านสะดวกซื้อที่มีขนาดใหญ่กว่าจะกว้างขวางกว่าร้านสะดวกซื้อที่มีขนาดเล็กกว่า ระยะทางที่จอดรถ การจราจร และการเข้าถึงง่าย สะดวกรวดเร็วคือปัจจัยหลักที่มีอิทธิพลต่อผู้บริโภคในการเลือกใช้บริการร้านสะดวกซื้อ ส่วนที่ 2 กระบวนการให้บริการ มีแม่บ้านคอยดูแล ให้การช่วยเหลือลูกค้า บริการดี แม่บ้านคอยช่วยคัดผ้าให้ลูกค้า สามารถช่วยย้ายผ้าจากถังซักน้ำไปปั่นแห้ง หรือไม่ก็พับเก็บเสื้อผ้า มีแม่บ้านคอยดูแลให้การช่วยเหลือลูกค้า เพื่อลูกค้าไม่ต้องมานั่งรอ ฝากผ้าแล้วค่อยมารับกลับ พนักงานคอยทำความสะอาดเครื่องทุกเช้า กวาดพื้น ทำความสะอาดสถานที่ ทำให้รู้สึกสะอาด เครื่องซักผ้าต้องใหม่ สอดคล้องกับงานวิจัยของปุณณพร บุญรังสี และประสบชัย พสุนนท์ ที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับปัจจัยที่ส่งผลต่อการเลือกใช้บริการโรงแรมของนักท่องเที่ยวชาวไทยในเขตกรุงเทพมหานคร ผลการวิจัยพบว่าบุคลากรและการบริการมีความสำคัญต่อการเลือกใช้บริการอยู่ในระดับมากที่สุด ส่วนที่ 3 ด้านการลงทุน ใช้เครื่องซักและเครื่องอบอุตสาหกรรมของบริษัทอลิอันซ์ ลอนดรี้ประเทศไทยจำกัดของประเทศอเมริกา ไม่ใช้เครื่องซักจากประเทศจีน ตามคำกล่าวขานที่ว่าสินค้าแบรนด์อเมริกามีคุณภาพดีกว่าแบรนด์จีน อภิปรายผลการวิจัยในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินธุรกิจร้านสะดวกซักในกรุงเทพมหานคร ผลการวิจัยพบว่าปัญหาและอุปสรรคที่ควบคุมไม่ได้ในการดำเนินธุรกิจร้านสะดวกซักในกรุงเทพมหานคร 1. ร้านสะดวกซักยังไม่เป็นที่รู้จัก คนยังเลือกใช้ร้านสะดวกซักแบบฝาบนอยู่ เพราะมีอัตราค่าบริการที่ถูกกว่าร้านสะดวกซักที่ใช้เครื่องอุตสาหกรรม สอดคล้องกับบทความจาก poptical.com ที่กล่าวว่าการสร้างแบรนด์หรือธุรกิจใดๆให้ประสบความสำเร็จ คงหนีไม่พ้นการทำให้คนรับรู้ในการมีอยู่ของแบรนด์ หรือที่เราเรียกว่าการสร้างแบรนด์ awareness 2. คู่แข่งที่เพิ่มสูงขึ้นจากเมื่อก่อน เพราะเป็นธุรกิจที่ได้ความนิยม สอดคล้องกับบทความจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ที่ว่าธุรกิจร้านสะดวกซักเป็น1ใน 12 ธุรกิจที่น่าจับตามอง ปัญหาและอุปสรรคที่ควบคุมได้ ในการดำเนินธุรกิจร้านสะดวกซักในกรุงเทพมหานคร คือการแก้ไขปัญหาบางครั้งไม่สามารถแก้ไขได้ทันที มีการล่าช้าในบางครั้ง กรณีที่สาขามีปัญหาพร้อมกัน สอดคล้องกับแนวคิดของคำนายอภิปรัชญาสกุล ในเรื่องของการปรับปรุงการให้บริการที่กล่าวว่า ความพึงพอใจของลูกค้าจะลดลง ถ้าการแก้ไขปัญหานั้นใช้เวลานาน การตอบสนองลูกค้าโดยทันทีเป็นสิ่งสำคัญ อภิปรายผลการวิจัยในเรื่องของสาเหตุที่เลือกใช้ร้านสะดวกซักในกรุงเทพมหานคร ผลการวิจัยพบว่าสาเหตุที่เลือกใช้ร้านสะดวกซักในกรุงเทพมหานคร เพราะไม่มีเครื่องซักผ้า จึงต้องมาใช้บริการร้านสะดวกซัก กับอีกสาเหตุหนึ่งคือมีเครื่องซักผ้าแต่ไม่ใช้ เพราะประสิทธิภาพเครื่องซักที่มีอยู่ มีคุณภาพไม่ดีเทียบเท่ากับเครื่องซักอุตสาหกรรม ที่สามารถใช้เวลาในการซักอบสั้นกว่า และสามารถซักได้สะอาดกว่าเครื่องซักผ้าทั่วไป สอดคล้องกับงานวิจัยของโชคทิมา แสงลือ ที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ ใช้บริการสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันของผู้ใช้บริการ Gen Y ในเขตกรุงเทพมหานคร ผลการวิจัยพบว่าเหตุผลในการใช้บริการส่วนใหญ่ คือประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทาง 24% ของเหตุผลในการใช้บริการทั้งหมด อภิปรายผลการวิจัยในเรื่องของความตั้งใจในการใช้บริการธุรกิจร้านสะดวกซักในกรุงเทพมหานคร ผลการวิจัยพบว่าความตั้งใจในการใช้บริการธุรกิจร้านสะดวกซักในกรุงเทพมหานคร ผู้ใช้บริการกลุ่มที่มีความภักดี ก็ยังคงใช้ร้าน เพราะหากร้านสะดวกซักเดิมดีอยู่แล้ว ก็จะไม่เปลี่ยนไปลองร้านใหม่ ผู้ใช้บริการอีกกลุ่ม ยินดีที่จะเปลี่ยนไปลองร้านใหม่ๆ หากมีร้านที่ดีกว่ามาเปิดบริเวณใกล้เคียง หรือหากร้านเดิมที่ใช้อยู่มีผู้ใช้บริการจำนวนมาก และมีการรอคิว หรือมีเครื่องซักผ้าไม่มีเพียงพอ ก็ยินดีที่จะไปใช้ร้านใหม่ ไม่ยึดติดกับร้านเดิม แต่หากไปใช้ร้านใหม่แล้วไม่เกิดความพึงพอใจ ก็จะกลับมาใช้ร้านเดิม สอดคล้องกับงานวิจัยของรุ่งทิพย์นินพัก ผลการวิจัยพบว่า คุณภาพการให้บริการด้านการสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า มีความสัมพันธ์มากที่สุดกับการกลับมาใช้บริการซ้ำของผู้รับบริการ ค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์เท่ากับ 692 อภิปรายผลการวิจัยในเรื่องของการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของธุรกิจร้านสะดวกซักในกรุงเทพมหานคร ผลการวิจัยพบว่าธุรกิจร้านสะดวกซักในกรุงเทพมหานคร มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำเนินธุรกิจร้านสะดวกซัก จากการวิเคราะห์แนวโน้มธุรกิจร้านสะดวกซัก พบว่ามีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง แต่ต้องมีการจัดการโซ่อุปทานให้ดี มีตำแหน่งที่ตั้งที่ดี ปรับปรุงกระบวนการให้สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการ สอดคล้องกับบทความจาก Marketeer ที่คาดการณ์ว่าร้านสะดวกซักจะทะลุหมื่นล้านบาท 9,000 สาขา แสดงให้เห็นว่ายังสามารถเติบโตได้อีก